บกน้ำรวมกันบกน้ำรวมกันบก สองสาม ช้า อย่างนี้ น้ำอากาศหนึ่งนกอะไรสอง ใคร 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 โอเค คำถามแรกใคร ทำอะไร กับใครที่ไหนเมื่อไหร เมื่อไหร อย่างไร ดื่มยังไงให้มันเรียบร้อย
ขณะนี้เวลาหกนาฬิกา บรรยากาศเช้าๆ วันนี้ครูหนานมาถ่ายให้ดูเช้าวันที่สอง อันนี้บริเวณบ้านพักของ อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นี่นะครับ บรรยากาศเช้าๆ สงบเงียบครับ มีแต่ ป่าไม้โดยรอบนะครับ แต่แฝงด้วยเทคโนโลยีนะครับ เขาใช้
บรรเลงซึ้งห้องครับรอบนี้
โซลาร์เซลล์หมดเลยนะ
ขออนุญาต
แผงโซลาร์เซลล์นี่เต็มหลังคาไปหมดเลยนะครับ
ประสาทหวานซะหน่อยครับจมูกเฮาเอส แอล Music ครับ
บรรยากาศดีๆเช้าๆ มาฝากวันนี้ครับ อาหารเช้าวันนี้ครับ ข้าวต้มปลาดอกไม้ ณ ชะอำ เพชรบุรีครับ ข้าวต้มปลาดอกไม้ บ้านมีวะ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศกินข้าวเช้าๆครับ เช้าที่สองในเพชรบุรี นี่ครับ คนเกาะ นันนายกครับท่านรองนายก ท่านรองปลัดก็นั่งกินด้วยกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครูหนานรายงานตัววันนี้อยู่ที่ ทะเลชะอำวันนี้มาอบรมนะครับก่อนที่จะอบรมก่อน กินข้าวเช้าแล้วก็เลยลงมาเดินที่ชายหาดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่โหมดของการอบรมแล้วนะครับวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับสำหรับการอบรมนี่ครับ ทะเลครับ นี่เป็นชายหาดชะอำนะครับ เป็นไงครับสวยงามไหมครับบรรยากาศตอนเช้าๆตอนนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับนี่เจ็ดโมงเช้านะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศดีๆครับลมเย็นๆลมทะเลครับ นี่ครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่ง อ่าที่เขาท่องเที่ยวกันนะครับนน นะครับ เป็น ฝั่งที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับคุณหนานก็ เดี๋ยวจะเข้าสู่โหมดการอบรมแล้วนะครับวันนี้มาให้ดูบรรยากาศ ชายหาดเช้าๆนะครับของทะเลชะอำ
ผมเป็นคุณครูถ่ายทอดความรู้เป็นครูสังคม ได้หมด มีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคมเชิญมารับชมช่องครูนานจ๊ะว๊ะ เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานจ๊ะว๊ะ เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานจ๊ะว๊ะ อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานจ๊ะว๊ะ
เช้านี้มาดูผลงานเสื้อ ของพวกเราที่ทำผ้ามัดย้อมเมื่อวานนะครับนี่ ตอนนี้มันแห้งแล้วครับ ของแต่ละคนครับ ผลงานผ้ามัดย้อม ฝีมือ คณะครูเทศบาลเมืองลำพูน ดูของคุณหนานก่อนครับ นี่มีชื่อเรียบร้อยนี่ครับ สวยงามมากครับนี่
หนึ่งรอผีเสื้อ มีอยู่ท่อนหนึ่งที่บอกว่าผีเสื้อแต่ก็แอบ โค้ชมาพูดให้เลยผีเสื้อแต่ก็อ่ามีชื่อไป search ดูได้นะจ๊ะ คนจันตะคอ ต่อด้วยผีเสื้อแต่ก็ อ่า สองตัวล่างคือสี่แปด วันนี้วันที่สิบ สี่ซื้อซะ ผมบอกผมเองนะ ถ้าไม่ถูกนะมีเรื่องหาแน่ สิบ ห้าสิบสอง อ่ะจ้า อันนี้คืออะไรอีโดอีโดเนี่ย ยี่โด หัวจุดปวด คุณครูครับกี่กี่ชื่อครับ สี่สิบเก้าหรือห้าสิบ ประมาณนั้นเอาใส่ตัวเลขแล้วก็รู้แล้ว สี่สิบหกอ่ะส่งมาส่งมาส่งมา จดไม่ทันเอาเขียนตัวเลขมาจดได้ไหนแค่นั้นเท่าไหร่ครับสี่สิบสามเอาชื่อกลุ่มสักหน่อยนะเอาชื่อกลุ่มสักหน่อยตั้งชื่อไป เอาได้หมดเวลาผมแล้วให้เวลาสิบห้านาทีผมเหลืออีกสองนาทีนั่นแหละ สิบห้าหรือครึ่งชั่วโมง เอาไปผิด
มีให้เลือกมากมายเลยเนาะสามารถกินเฉพาะอัญชันก็ได้ เนาะ หรือว่าจะกินอย่างอื่นนะคะ เช่นเห็ดนางฟ้านะคะ นี่เห็ดนางฟ้าถามว่าบำรุง วันนี้เราสามารถนำมาทอดเนาะ ใช่ค่ะ อีกหนึ่งชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือใบพลูทุกคนเนี่ยชอบกินเมี่ยงคำถูกไหมเมี่ยงคำนะคะ จะบอกว่าสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าหากว่าจากที่เรากินดิบแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรานำไปทอดเนี่ยสรรพคุณยังคงเดิมนะคะ นั่นก็คือสามารถช่วยบำรุงธาตุขับลมได้ดีเนาะอย่ารู้สึกว่าแบบเลออยากเลอ ลองกลับไปสังเกตดูนะคะ เพราะว่าส่วนประกอบที่อยู่ในเมี่ยงคำเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสรรพคุณที่ช่วยขับลมทั้งนั้นเลย
นายกก็มาดูนะครับ นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้ครับ วุ่นวายเล็กน้อย ในกิจกรรมในฐานนี้นะครับ
สายคอนเทนต์สายคอนเทนต์เรามีเวลาครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ
ช่วงพักเบรกนะครับ พักเบรกเช้าครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงอบรมต่อนะครับ ตอนนี้เราพักเบรกกันก่อนนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ ลงกับพักเบรกกันนะครับท่านนายกท่านรองท่านรองปลัดก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่พักเบรกกันครับ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงอบรมต่อครับตอนนี้เรากำลังจะมาดู แหล่งพลังงานอันบริสุทธิ์นะครับ ที่คุณหนานเคยบอกไว้ในต้นคลิปครับนี่เห็นไหมครับ
เย็นๆที่เราใช้กันนะคะมาทั้งสองวัน
นี่ครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์หมดเลยครับนี่ครับ
เย็นฉ่ำเพราะจุดนี้เลยนะคะ
เห็นไหมครับ
วันนี้เตรียมไว้ทุกท่านแล้วคนละล็อก
พลังงานบริสุทธิ์ครับ นี่เลยครับ
เราแต่กลับบ้านเลย
เอ่อ
เอาไปรถบัสไปจะได้
นี่ดูครับ
เอาหลังคารถบัสเลยเรามีการใช้ไฟที่มาจากระบบจากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นหลักในช่วงเวลากลางวัน
ดูครับนี่เป็นลานจอดรถนะครับ
การใช้ไฟของอุทยานนะคะเราเรียกว่าแบบ
ดูสิครับ
on grid on grid ก็คือใช้ไฟที่ผลิตได้จากระบบโซลาร์เซลล์ร่วมกับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะสังเกตเห็นว่าระบบของเราจะมีโซลาร์เซลล์แล้วก็มีตัวแปลงตัวแปลงจะอยู่ด้านโน้นตัวสีฟ้าฟ้านะคะตัวแปลงตัวนั้นเรียกว่าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์จะทำหน้าที่ในการแปลงหรือปรับแรงดันจากโวลต์ต่ำๆให้กลายเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เพราะไฟที่เข้าบ้านเราเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถูกไหมคะต้องทำแรงดันให้เท่ากันก่อนถึงจะนำไปใช้งานกับโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเราได้อันนี้เป็นระบบของอุทยานที่เป็นกระแสสลับถูกไหมคะถ้าโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้ตอนแรกเลยเป็นกระแสตรง กระแสตรงของเครื่องใช้ไฟฟ้าน้อย ยิ่งถ้าเป็นอุปกรณ์ในบ้านเรายิ่งน้อยเลยยิ่ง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 ใช้ไม่ได้เลยเพราะเป็นแรงดันที่ต่างกันถูกไหมคะ ต้องผ่าน เดี๋ยวนี้โมโนกับโพลีไม่ต่างกันเท่าไหร่เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนถ้าเป็นประเทศไทยเราจะเหมาะกับโพลีเพราะประเทศไทยเราอ่ะเป็นประเทศที่เป็นเมืองร้อน แผงโซลาร์เซลล์เขาทำงานเขารับความเข้มแข็งเขาไม่ได้ต้องการความร้อนถ้าพื้นที่ไหนที่มีความร้อนสูงอ่ะ ค่าที่ได้กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จะค่อนข้างน้อยอันนี้ลองเทียบกันจริงๆนะอย่างเช่นเราพยายามเช่นติดตั้งแบบโน้นเครื่องลอยน้ำกับติดตั้ง บนหลังคารถ สมมติสามร้อยวัตต์เท่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ฝากกล้องนี้ด้วยนะคะ เออง่ายเดียว เดียวแป๊บเดียวอ่ะใครจะถ่ายรูปไปถ่ายรูปเรียกไปแหละ
สี่ เอ๊ะเราเรียกอะไร จิ้มจิ้ม จิ้มไว้จิ้มไว้ สี่พลอยพลอยหยิบหยิบเลยนะสี่ห้า อากาศ บก น้ำลูกอากาศ บก น้ำลูกอากาศ ปรบมือด้วยพูดด้วยครับบกน้ำ บกน้ำ บกน้ำรัวอากาศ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 บก ช้า อย่างนี้ ช้านับหนึ่งสองสามปุ๊บช้าออกมาอ่า ปาโท บก อ่านั่งค่ะ นั่งค่ะ มาเพ มาเพหาเพื่อนให้ บกน้ำลูอากาศบกน้ำอากาศหนึ่งนกนกอะไรสอง นก อะไร
งูเห่า
งูเห่า บก หนึ่งสองสามออกมา ไก่ ออกมาสามแล้ว ออกมาตั้งใจ สามออกมา บกน้ำรัวอากาศบกน้ำรัวอากาศบกน้ำรัวอากาศบกน้ำ ปลาหางนกยุงค่ะ ตอบนะ ผมจะถามอาจารย์ก็ตอบตามที่ผมถามแต่ ต้องตอบพร้อมๆกัน ตอบเสียงดังเหมือนที่อาจารย์บอกว่า อย่าอย่าพูดค่อยๆอะไรคุณนะอ่าห้ามพูดค่อยๆพูดเสียงดัง คำถามแรก ใคร ใคร พูดออกมาชื่อหนึ่ง โอเคนะต้องพูดพร้อมๆกันนะเอาหารือกันถ้าผมถามว่าใคร ปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งใคร ใคร ต้องพร้อมกันใช่ไหม สองครั้งสองครั้งใคร ใคร ครูแอร์คนไหน อ่า ใคร ได้ดีมากเลยนะใคร เอาโทรศัพท์ใคร ใคร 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 โอเค คำถามแรกผ่านไป ใคร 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 ใครวะ เนี่ยจ้องอย่างเดียว สติสติปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง ใคร ใคร ทำอะไร ทำอะไรใคร ทำอะไร ใคร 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 ทำอะไร ทำอะไร นะได้นะไม่ทันนะใคร ใคร ทำอะไร ทำอะไร มีนั่งนอนยืนเหรอ กับใคร กับใครที่ไหน เมื่อไหร่ สติมานะใคร ใคร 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 ทำอะไร กับใคร ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สองครั้ง สามครั้ง นักสืบประจำเมืองลำพูน กำลังจะทำหน้าที่อย่างสมรูปแบบ คำถามที่หก ทำอย่างไร ไอ้ยา อย่างไร ไอ้ยา อย่างไร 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 มันก็ขยายได้นะ นุ่มนวลพี่ที่ อย่างไร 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 อ่ะ อันนี้ก่อนเข้าวัดเข้าอะไรก็ไม่รู้อย่างไร ใคร ทำอะไร ทำอะไรกับใคร กับใครที่ไหนที่ไหนใคร ทำอะไร กับใครที่ไหนเมื่อไร เมื่อไร อย่างไร
แปรรูปเสร็จเนี่ยขายลูกละประมาณแปดบาทสิบบาท กำไรต่อลูกเยอะไหมคะ มากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะแล้วต่อหวีต่อเครือก็ห้าร้อยขึ้นไป สามสี่ห้าร้อยขึ้นไปเลยนะคะเพิ่มมูลค่ามาดูวิธีการทำง่ายๆนะคะเดี๋ยวจะพูดเป็นในส่วนของ กล้วยตากก่อนนะคะ การจะทำกล้วยตากที่นี่ใช้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เป็นนวัตกรรมในการตากกล้วย ปกติเราจะใช้กระด้งตาก กล้วยตากปลาตากอะไรก็แล้วแต่กระด้งจากกระด้งก็มาเป็นคอนโดสีฟ้าถูกไหมคะป้องกันแมลงแต่ก็ยังไม่ป้องกันฝนเนาะที่นี่นำเสนอในส่วนของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ใช้ตากเช่นเดียวกัน แต่ว่าปลอดภัยสะอาดขึ้นนะคะ ฝนตกมาก็ ไม่เปียกนะคะ
ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ คุณหนานก็ลาไปด้วยภาพการทำกิจกรรมสวยๆนะครับสำหรับโครงการ พัฒนาบุคลากรทางการศึกษานะครับและข้าราชการครูสังกัดเทศบาลเมืองลำพูนเรานะครับณ อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรนะครับอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันนี้นะครับก็ได้ความรู้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำผ้ามัดย้อม การทำข้าวเกรียบการทอดผักหรือแม้แต่การต่อวงจร แผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ถือว่าได้ความรู้มากมายนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองลำพูนครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้บริหารนะครับท่านนายกท่านรองนายกแล้วก็ ท่านรองปลัดนะครับรวมไปถึงผอ.กองการศึกษานะครับก็ถือว่า สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับสำหรับช่องครูหนานจ๊ะว๊ะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานด้วยนะครับแล้วเราไปเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปว่า ในช่องครูหนานจะทำเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการมา ศึกษาดูงานรวมไปถึงการอบรมเพิ่มความรู้วันนี้นะครับสำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนอนะครับใครมีอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับถ้ามีเวลาก็จะตอบคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะสวัสดีครับ